โฮโฮโฮ Merry Christmas Merry Christmas นะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้วันคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวเราจะมีของมาแจกกันด้วยนะครับ แต่ว่าจะเป็นอะไรแล้วก็กติกาไงเดี๋ยวท้ายคลิปรู้แน่นอนเลยนะครับ โอ้โห หัวฟูมากเลย โอเค <laughs> เนื่องจากเป็นวันคริสต์มาสนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข และก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้ก็มีเรื่องราวของโรคน้องโคนะครับที่กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ถ้าจะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกนะครับ ไปปั่นจักรยานยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับ ใส่แมสนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่าง เพราะว่ารอบนี้ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ และยิ่งเข้าเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็คนมีการรวมตัวกันเยอะก็ยิ่งต้องระวังนะครับผม เอาล่ะเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ วันนี้นะครับก็แวะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ rapha Festive ห้าร้อย มันคืออะไร ก็สำหรับ rapha Festive ห้าร้อย นะครับจริงๆแล้วมีมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่านะครับเราอาจจะ มาฮิตกันหรือว่าได้ยินกันมาในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วมันคืออะไรนะครับ แนวคิดเบื้องหลัง rapha Festive ห้าร้อย นะครับก็คือในต่างประเทศช่วงนี้นะครับ ช่วงคริสต์มาสก็จะเป็นช่วงวันหยุดยาวของเขา ส่วนใหญ่บริษัทต่างๆ กิจการต่างๆนะครับลงถึงโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะปิดตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสก็จะเป็นสัปดาห์ก่อนคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะปิดยาวเลยจนถึงปีใหม่ เป็นช่วงเวลาที่หลายคนก็จะได้มาเจอครอบครัวกันนะครับ เดินทางท่องเที่ยวคล้ายๆกับสงกรานต์ของเรานะครับ ปิดยาวแบบนั้น rapha Festive ครับก็ใช้ช่วงเวลานี้แหละครับ ในช่วงเวลาวันหยุดยาวนะครับในการ challenge นักปั่นให้มาปั่นกันนะครับ ในระยะเวลา แปด วัน นั่นคือวัน Christmas Eve เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ไปจนถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด แปด วันพอดีนะครับ ก็ถึงปีใหม่พอดี แปด วันนะครับ ให้ปั่นให้ได้ ห้าร้อย กิโลเมตร แล้วก็มีเพื่อนคนไหนบ้างไหมครับ ที่เรียกได้ว่าเริ่ม rapha Festive ห้าร้อย ไปแล้วนะครับ ลองพิมพ์บอกกันได้นะครับ ตอนแรกนะครับว่าจะร่วมแจมนะครับในปีนี้ rapha Festive ห้าร้อย แต่ว่าเมื่อวานนึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ งานถล่มมามากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ challenge ตัวเองนะครับ แต่ว่าเราก็ challenge ในรูปแบบของเราก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปตามกิจกรรมของเขาก็ได้ เราอาจจะมาเริ่มในวันที่ ยี่สิบหก ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็บวกไป แปด วันนะครับ ลองดูซิว่าเราปั่นได้เยอะสุดแค่ไหนจะถึง ห้าร้อย กิโลเมตรหรือเปล่ากับ Challenge rapha ห้าร้อย แล้วถ้าเกิดทำได้ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยครับ <laughs> ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยครับ ได้ความภาคภูมิใจนี่แหละครับก็คือรางวัลของนักปั่นนะครับ เหมือนกับที่เราไป Challenge ตามภูเขาตามยอดดอยต่างๆนะครับ เราก็จะได้ความภาคภูมิใจแล้วก็ความสนุกกับมันนะครับผม แล้วถ้าอยากจะร่วม Joy rapha Festive ห้าร้อย ต้องทำยังไงนะครับ จริงๆแล้วก็ทำได้หลายช่องทางเลยนะครับ แต่ว่า Strava น่าจะเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ปีนี้เขาก็เปิดโอกาสให้ใช้ virtual riding ก็คือสามารถที่จะ ปั่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ปกติแล้วจะปั่นออนไลน์ไม่ได้นะ ห้าร้อย กิโลเมตรนี่ต้องปั่นข้างนอกอย่างเดียว แต่ปีนี้เขาเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เราสามารถที่จะปั่นออนไลน์ก็ได้ ก็ไปลงทะเบียนใน Challenge ของ Strava ก็ได้ หรือว่าใน Zwift ก็จะมี Rapha Challenge นะครับ ไปลงใน Zwift ก็ได้นะครับผม แล้วก็พูดถึง Zwift นะครับ หลังจาก Rapha Festive ห้าร้อย ในช่วงมกราก็จะเป็น Tour de Zwift นะครับ ใครที่เล่น Zwift ก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ เราก็จะได้มาร่วมสนุกกับ Tour de Zwift นะครับ ตอนนี้ยาวเลยสนุกเลยนะครับ มีฉากใหม่ๆนะครับ แล้วก็การแข่งขันนะครับ กิจกรรมใหม่ๆเพียบเลยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็อย่าเพิ่งไปเคร่งเครียดแล้วก็อย่าไปเซ็งกับเรื่องข่าวสถานการณ์ต่างๆนะครับ ลองมาปั่นจักรยานออนไลน์ดูก็ได้นะครับ เอาละ ห้าร้อย กิโลเมตร หมูหมูใช่ไหม เริ่มกันเลย ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สองจุดสาม กิโล อีกนานอะแจกของกันดีกว่านะครับ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีของมาแจกเนื่องในวันคริสต์มาสนะ แล้วก็นอกจากวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีของตามมาแจกอีกเพียบเลยนะครับ ก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์ทุกคนนะครับ ที่ส่งของมาร่วมสนุกในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทยอยแจกกันไปนะครับ และเพื่อนๆนะครับในช่วงปีหน้าที่จะถึงนะครับ ก็จะมีงานจักรยานเข้ามา แต่ว่าอาจจะโดน cancel เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสวนธนนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ งานเขาค้อนะครับ งานอินทนนท์นะครับ งานทัวร์เดอฟาร์ม ไม่รู้ว่างานต่างๆเหล่านี้ในปีหน้ายังจะมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทราบก็ลองอัปเดตบอกกันก็ได้นะครับ เอาล่ะ มาถึงเรื่องของกติกาแจกของของเรานะครับ ก็เพราะว่านะครับเรามีของรางวัลใหญ่รออยู่นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาซ้อมแจกกันก่อนนะครับผม ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมักจะแจกของหรือว่าจะเล่นเกมร่วมสนุกใน Facebook Bicycle Diary นะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาแจกกันใน YouTube กันบ้างดีกว่านะครับ กติกานะครับง่ายนิดเดียวเลย คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ คอมเมนต์จะ Merry Christmas หรือว่าจะคอมเมนต์เรื่องเกี่ยวกับงานปั่นงานแข่งที่จะถึงก็ได้นะครับ ว่าอยากไปปั่นงานไหน หรือว่าอยากจะไปแข่งงานไหนนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับต้อง subscribe แล้วก็ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพราะว่าเคยเล่นเกมไปนะครับ แล้วก็พยายามติดต่อกลับไปต่อไปเท่าไหร่ก็ไม่ติดต่อกลับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ติดต่อกลับไปนะครับ ว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ หรือว่าคอมเมนต์กลับไปเนี่ยก็จะได้รู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยเย้โชคดีได้รับรางวัลไป รางวัลวันนี้นะครับ เริ่มต้นกันด้วย เดี๋ยววันนี้จะแจกนี่ก่อนเลยนะครับ เป็นถุงใส่รองเท้าจาก Bond Cycling สองใบนะครับผม อ่ากติกาอย่างที่บอกนะครับง่ายนิดเดียวกด subscribe กดแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับแล้วก็อีกสัก สองสาม วันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มเลยนะครับสำหรับผู้โชคดีในคอมเมนต์ว่าใครที่ได้รับรางวัลไปนะครับอย่างที่บอกว่ามีของรางวัลรออยู่อีกเพียบเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะมีความสุขในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับอย่าลืมมาตรการ social distancing ของเรานะครับช่วงนี้มัน มันกลับมาแล้วนะครับ Merry Christmas ทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชื่นชอบนะครับยังไงก็อย่าลืมร่วมสนุกนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรักทุกคนครับแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ